นะครับนักศึกษานะครับชั่วโมงนี้นะฮะมันมี อ่า receiver นะครับมาซ่อมตัวหนึ่งนะครับของดาวเทียมนะครับนี่ นะ พี เอส ไอ นี่นะครับตัวนี้นะแกะออกมาแล้วนะครับเสียคืออาการเสียของมันนะครับ receiver ตัวนี้นะนี่ให้เด็กนักศึกษาปวสซ่อมนะครับตอนนี้เรามาดูที่ว่าอาการเสียมันเป็นแบบไหน อ่านี่ก็คือเขาบอกว่าเจ้าของเขาบอกว่าอะไรไฟมันนะฮะไม่เข้าเครื่องไม่เข้าเครื่องก็คือแล้วไฟมันไม่ติดเนี้ย นะไฟไม่ติดนะครับเอาเรามาดูนะครับดู <coughs> การทำงานของมันก่อนนะครับอันนี้นี่เป็น receiver นะครับของจานดาวเทียมนะฮะตัวนี้ นะส่วนนี้จะเป็นชุดนะที่ทำงานหนักก็คือส่วนที่เป็นและ switching อย่างที่ครูบอกมาแล้วนะครับหลักการ switching นะครับเดี๋ยวไปดูไปดูคลิปเก่าๆกันละกันที่ครูอธิบายมาฮะหลักการ switching นะมันมีใช้งานอยู่สามแบบคือใช้ ทรานซิสเตอร์ใช้ MOSFET และใช้ ไอ ซี นะครับนะที่ดาวเทียมส่วนมากนะครับนะก็จะใช้นะครับนะ switching ก็จะใช้ นะ ไอ ซี เป็นตัว switching นี่นะครับ ไอ ซี แปดขาเนี่ย ไอ ซี Viper นะครับเบอร์หนึ่ง หนึ่งสอง นะครับหนึ่งสองนะครับนี่ อ่าแล้วตัวนี้ส่วนมากนะฮะนะถ้ามันเสียหรืออะไรฮะไฟไม่เข้าเครื่องนะครับนะมันอาจจะมีหลายสาเหตุนะครับหนึ่งอาจจะเป็นฟ้าไฟเกินฟ้าผ่าเละนะและอีกอันหนึ่งจะเป็นพวกนะ ไอ ซี เสียนะครับเพราะว่าจะทำงานตลอดนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวนี้นะครับ ไฟมันไม่เข้าให้เด็กวัดแล้วนะครับนะวัดแล้วก็คือ นะสายนะครับสาย AC เนี่ย นะไฟมันไม่มานะครับสาย AC เนี่ยวัดตรงนี้ไฟ AC ไม่มา อ่าอันนี้เราก็มาดูก่อนนะครับตัวนี้เรามาดูนะฮะจะมีนะฮะเนี่ย นะก็จะมีตัวกันฟ้าด้วยนะครับเป็น เอ็น ที ซี นะครับตัวกันฟ้า นะอ่าวิธีไล่วงจรนะครับไล่วงจรก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะไฟเข้ามานี่ นะผ่านฟิวส์นะครับไดโอด bridge นะอ่าจะมีตัวกันฟ้าอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นะแปลงไฟจาก AC เป็น DC นะครับก็เรียกว่าใช้ไฟสามร้อย ไฟสี่ร้อยนะครับนะครับผ่าน C ตัวนี้นะครับ C สี่ร้อยโวลต์นะครับ ตัวนี้สี่ร้อยโวลต์นะครับ อ่า C สี่ร้อยโวลต์ อ่าสมเห็นไหมเนี่ย อ่าสี่ร้อยโวลต์นะครับ C สี่ร้อย อ่า แล้วตัวนี้จะใช้เป็นตัว switching นะครับใช้ ไอ ซี เป็นตัว switching นะที่ซ่อมพบมากเลยก็คือละนะตัวนี้นะครับ ไอ ซี switching นะครับเสียนะครับเปลี่ยนก็ใช้ได้เลย อ่า ตัวนี้ <coughs> เป็นไฟเฉยๆนะไฟไฟเข้าเฉยๆนะไฟสายไฟ AC นะครับมันไม่มานะ <coughs> นะนี่เป็นหม้อแปลง switching ไอ้ส่วนนี้ออกไปใช้งาน อันนี้เป็นแผงวงจรนะครับแผงควบคุมนะครับตัวนี้นะฮะ อ่านี่จะไปต่อกลับไปแล้วครับอ่านี่จะไปต่อกลับไปแล้วฮะ อ่า อ่า ทีวีนะครับอ่านี่สายสายสายอากาศนะครับ สายอากาศก็คืออะไรฮะ อ่า จี หก นะครับเข้ามาตรงตรงนี้นะครับอันนี้อ่านะนะครับอ่าเดี๋ยวนักศึกษานะฮะใช้นักศึกษาวัดไฟนะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กอ่าเสียบปลั๊กแล้วตั้งไฟ AC นะครับตั้งไฟ AC ก่อน ตั้งไฟ AC อ่า AC ปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเธอก็วัดคอมนี้เลยนะจิ้มไปเลยนะครับจิ้มไปเลย อ่าจิ้มไปเลยปุ๊บ อ่าจิ้มไปปุ๊บอ่าเดี๋ยวเสียบปลั๊กนะครับอ่าจิ้มไป อ่าเสียบปลั๊กข้างล่างนี่ อ่า นะครับเสียบปลั๊กอ่าดูนะครับเสียบปลั๊กแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งอ่าเสียบปลั๊กนี่นะครับ อ่าเสียบปลั๊กอืดมาแล้วอืดอ่าไฟมาไหมครับเนี่ย ไม่มานะครับเดี๋ยวนะฮะอ่าเด็กเปลี่ยนปลั๊กก่อนนี้ก็คือนะฮะปลั๊กมันเสียนะครับนะปลั๊กมันเสียนะฮะไฟไม่เข้าเครื่องเลยนะครับนะตั้ง มิเตอร์ไว้แล้ว อ่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนปลั๊กเปลี่ยนปลั๊กเสร็จปุ๊บเราจะวัดเราจะมาวัดไฟนะครับเอาถอดปลั๊กออก อ่าเราจะมาวัดไฟนะวัดไฟก็คือละอ่าที่ตกคร่อมตัวเก็บประจุ อ่าไฟสี่ร้อยนะครับสี่สี่ร้อยนะครับไฟประมาณสามร้อยกว่าโวลต์อ่าแล้วก็ไปดูแผงที่มันทำงานไหม อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนปลั๊ก อ่านะครับตอนนี้นะให้นักเรียนนักเรียนนะครับเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนปลั๊กไปแล้วตัดปลั๊กนะครับเปลี่ยนไปเลยนะมันขาดขาดตรงนี้นะครับนะไอ้ที่ขาดบ่อยก็คืออะไรฮะมันก็คือมันอาจจะละฮะ นะจับตรงนี้โยกไปโยกมานะขาดนะก็เปลี่ยนปลั๊กใช้ปลั๊กแบบนี้นะครับนะตอนนี้ก็ให้นักศึกษาเดี๋ยวให้นักศึกษาวัดนะครับนะวัดว่าอ่า อ่าสายมัน ขาดอีกไหมอ่าก็วัดหัวท้ายนะครับตั้งย่านโอห์มก็ได้หรือใช้เสียงก็ได้นะครับอ่านี่ใช้เสียงนะครับ อ่า อ่าดังใช่ไหมครับ ด้านหนึ่งสลับ สลับเดิมเปลี่ยนนี่อ่า อ่านะครับอ่า อ่านี่คือใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้นะตอนนี้ก็คือแล้วเปลี่ยนปลั๊กแล้วแล้วไม่รู้ว่าเปลี่ยนปลั๊กไปแล้วว่าเสียบไปเนี่ยนะครับตัวอื่นจะเสียอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่าเพราะว่านะอาการเสียครั้งอาการเสียมันอันแรกก็คือแล้ว นะปลั๊กมันไม่ดีนะครับอ่าทีนี้ใส่ไปแล้วไม่รู้ว่ามันจะเกิดปัญหาอีกหรือเปล่าตัวอื่นจะช็อตอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอ้าว เสียบปลั๊ก เสียบปุ๊บนะครับ นี่นี่ยังไม่ได้ลองเลยนะครับตัวนี้นะฮะยังไม่ได้ลองเลยนะครับนะอาจจะตุ๊บเลยก็ได้นะเสียบปลั๊กปุ๊บแต่ใช้ได้ก็โอเค นะอ่าตอนนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นนะฮะ นะไฟมาแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นแล้วครับนะ ปลั๊กมันเสียอย่างเดียวนะครับนะปลั๊กเสียบเสียอย่างเดียวอันนี้เดี๋ยวจะให้เด็กวัดนะครับนะเด็กวัดอันนี้ไฟเข้าแล้วเฝ้าเข้าเครื่องแล้วนะนะก็สรุปแล้วเป็นไฟแล้วฮะ อ่าไฟไอไฟไฟที่ไม่เข้าเครื่องก็คือเป็นนะ นะปลั๊กมันเสียนะครับปลั๊กเสียบเสียอ่าวัดไฟ AC มาอยู่แล้วนะครับเนี่ยสองร้อยสิบโวลต์ นะเนี่ยวัดคอมตรงนี้นะครับเวลานักศึกษาระดับระดับแรกนะครับนะนักศึกษาระดับแรกก็คือแล้วเวลาฮะถ้าไฟมันไม่เข้าเครื่องนะครับนะเจอพวกนี้นะครับไฟก็ไม่เข้าลึกเราก็ฮะนะใช้มิเตอร์แล้วครับนะตั้งย่านวัด AC เลยนะครับ นะ ย่านวัด AC เลยนะครับตั้งย่านวัด AC นะครับเนี่ย AC สองร้อยโวลต์อ่าเราวัดตัวนี้เลยครับอันดับแรกนะครับนะปึ๊บอ่าถ้าไฟมาแล้วนะครับไฟมาแล้วปุ๊บนะแต่ละฮะไฟมันยังไม่ติดอยู่ในเครื่องยังไม่ติดอยู่แล้วก็ต้องไปเช็คตัวอื่นต่อนะครับอันดับแรกก่อนจะทำอะไรปุ๊บก่อนจะแกะมานะต้องเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวถอดปลั๊กออกนะครับ ไฟเข้าเครื่องแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวกูจะให้นักศึกษาวัดนะครับนะเรามาดูแรงไฟแรงดันไฟที่ออกนะครับไปเลี้ยงวงจรนะครับนะไฟ ดี ซี นะครับที่ไปเลี้ยงวงจรนะฮะ อ่านี่ก็คือ นะ อย่างที่บอกมาแล้วนะครับนะวงหลักการวงจรของ Switching Power Supply นะครับนะ นะฟิว นะไดโอด bridge นะครับนะอันนี้จะมีตัวแล้วฮะเหมือนตัวกันฟ้าใน เอ็น อี ซี นะครับนะถ้ากรณีที่ว่าฟ้าผ่าหรือฟ้าอะไรหรือไฟมันเกิดปุ๊บตัวนี้จะไปเลยนะครับไปก่อนเลยนะแล้วก็มาแล้ว C สี่ร้อย นะครับแล้วใช้ ไอ ซี เป็นตัว switching แล้วผ่านหม้อแปลง switching นะ นะหม้อแปลง switching นะแล้วก็จะผ่านไดโอดนะครับนะออกเป็นไฟ ดี ซี นะครับไดโอดที่ออกมาเนี่ยจะมีอยู่สามตัวนะหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วไฟอยู่สามชุดนะครับ นะจะต่อแบบ half wave นะครับนะไฟที่ไปเลี้ยงนะครับนะบางรุ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับนะอ่าดูนะครับไฟ ดี ซี นะฮะยี่สิบโวลต์ สิบห้าโวลต์แล้วก็ละ สามจุดสาม โวลต์แต่ตอนนี้นะเราไม่ต้องไปวัดแล้วครับไฟตัวนี้มันมาอยู่แล้วนะครับนะมันมาอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องมันติดแล้วแต่จะให้เด็กวัดก็ได้นะฮะจะให้เด็กวัดก็ได้อันนี้เรามาดูก่อนนะครับ นะฮะทีละพลนะฮะแต่เราแอบมาในปุ๊บเราว่าเราเธอพลิกบอร์ดนะครับนะไฟเธอระวังหน่อยนะครับนะมันอาจจะละฮะมันมีไฟค้างนะครับอ่าแล้วให้เธอนะครับอ่าไอตัวนี้นะครับเรามาดูนะครับนะเวลามาใช้งานนานๆเนี่ยสังเกตนักศึกษา มันจะมีนะฮะแผ่นปริ้นนะฮะแผ่นปริ้นมันจะอะไรครับ นะมันจะเปลี่ยนสีได้เนี่ยเพราะว่ามันเกิดความร้อน นะมันเกิดความร้อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวให้เด็กวัดนะครับให้เด็กวัดไฟนะ ออกจากนะคอม C นะครับนะ C ตัวนี้นะ บวกลบนะครับตั้งไฟ ดี ซี นะตั้งไฟ ดี ซี ตั้ง หนึ่งพัน โวลต์นะครับ หนึ่งพัน โวลต์นะครับเพราะว่า แรงดันไฟที่ตกคอมนี่ประมาณนะสามร้อยโวลต์ อ่าสามร้อยโวลต์อ่าดูบวกลบเด้วัดบวกลบตัวนี้เป็นลบนะ ตรงนี้เป็นลบนะตรงนี้เป็นบวกนะครับอ่าเสร็จแล้วก็มาวัดไฟนะครับตอนนี้อาจจะเสียบปลั๊กนะครับอ่าเสียบปลั๊กก่อนเอางี้อะไรคุณจับไว้ให้
ขอขออนุญาตดูครับ
ลบทางด้านนู้นนะอ่าเสียบปลั๊กปุ๊บนะฮะ อ่า ปึ๊บอ่าเนี่ย แอล อี ดี ติดแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวนี้เธอก็วัดไฟนะครับอ่าติดดีๆปึ๊บ อ่าเนี่ยไฟนะฮะมาแล้วนะครับอ่าในวัดเนี่ยคอม C นะค้างไว้ก่อนนะ อ่าคอม C นะครับเรียก C สี่ร้อยนะครับไฟออกมาแล้ว นะตั้งแบบพันโวลต์ใช่ไหมครับนะ เนี่ยประมาณสามร้อยโวลต์ นะฮะแล้วก็อ่าปล่อยปล่อยนะครับตัวนี้นะครับนะ แต่ส่วนมากนะครับนะแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะ เสียนะครับเสียนี่ก็คือส่วนมากอะ supply จะเสีย ช่างบางคนก็ละเปลี่ยนบอร์ดให้ซื้อใหม่เลย อ่าแต่นี้คือละถ้ามันเสียนะนักศึกษานะครับถ้ามันเสียปุ๊บนะส่วนมากนะครับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเนี่ย อ่าตัวนี้เลยนะครับนะ ไอ ซี เนี่ยไวเปอร์เนี่ยนะครับ อ่าตัว C ไอ ซี ตัวนี้นะครับนะตัวมันสามสิบกว่าบาทนะครับตัวนี้นะเสียนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับอ่าจะมีอาการแตกเลย นะเป็นจุดนี้แหละไอ้ส่วนหลังนี่ไม่เป็นปัญหาอะไรหรอกนะนี่อ่าวัดไฟเทได้กี่ไฟเทียบ ground เทียบ ground อ่าเธอเอาอันนี้เป็น ground ใช่ไหมนี่จากอะไรฮะนี่จากสาย อาร์ จี หก ใช่ไหมครับ ground อ่ะเธอเสียบตัวนี้เลยเนี่ย ground ตัวนี้อ่ะวัด เป็น ground ใช่ไหมอ่าแล้วก็วัดบวกลบอ่ะตั้ง ดี ซี อ่ะลดลงมาลดโวลต์ลงมาห้าสิบโวลต์พอ อ่าเดี๋ยววัดห้าสิบโวลต์นะอ่ะ แต่ละจุดนะครับอ่าวัดปุ๊บอ่าได้ไหมอ่าวัดจุดนี้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะ มาจุดนี้อ่ามาดูสิ อ่ายี่สิบโวลต์ได้เห็นไหมอ่าต่อมาเปลี่ยนจุด อ่านี่กี่โวลต์สิบเท่าไหร่ นะเปลี่ยนจุดแล้วนะครับนะเปลี่ยนจุดแล้วนะ ได้ประมาณนะฮะ อ่าสิบ สิบห้าโวลต์นะครับสิบห้าโวลต์ อ่าสามจุดสาม อันนี้วัดไฟให้ดูเฉยๆนะครับตัวนี้นะฮะ นะวัดไฟดูเฉยๆริมสุดจ้ะริมสุดริมสุดเออ สามจุดสามโวลต์ตั้งเลื่อนด้านวัดลงมาเหลือสิบ อ่าพอแรงดันมันต่ำนะครับ สามจุดสามโวลต์ อ่าเนี่ยนะครับ นะสามจุดสามโวลต์นะ เราก็มาดูนะครับนี่นะครับนะ มีแค่นี้แหละนะครับนะวิธีการซ่อมนะครับวิธีการซ่อมนะครับ นะ receiver ตัวนี้นะครับนะก็ส่วนมากนะครับนะถ้าไฟไม่เข้าเครื่องเลยนะครับนั่นก็คือนี่ นะเจอบ่อยเวลาออกหน่วยนะครับเจอบ่อยแต่ไม่ได้แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอไว้เพราะว่า งานมันเยอะนะครับนะก็คือแล้วสีตัวนี้ สีไวเปอร์ตัวนี้นะครับ เบอร์หนึ่งสองนะครับ เบอร์หนึ่งสองเดี๋ยวแว่นขยายสองนาที เห็น ไม่ค่อยเห็นนะ ซูมมากไปนะครับ อ่าสีตัวนี้นะครับนะเสียนะครับไอ้เครื่องนี้ก็เอาไว้นะครับแค่นี้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวก็นะอันนี้บังเอิญเป็นของวิไลเนาะ นะครับเป็นของวิไลนะครับ อ่ะ นักศึกษาเดี๋ยวเธอก็ประกอบใส่น็อตไว้ น็อตอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ถอดปลั๊กก่อนนะระวังนะ อ่าวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับนะเครื่องนี้นะครับ